Wilson แบรนด์อุปกรณ์เทนนิสที่มีความสำคัญกับวงการกีฬาทั่วโลกมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งในปีนี้ค่ะต้องการขยายตลาดด้วยการเปิดหน้าร้านอย่างเป็นทางการกับคอนเซปต์ใหม่ล่าสุด สามร้อยหกสิบ Store ที่ห้างสรรพสินค้าเมกะบางนาชั้น สอง ตอบโจทย์สำหรับเทนนิส lover รวมไปถึงกลุ่มคนที่ชื่นชอบในสินค้าและเสื้อผ้ากีฬาแฟชั่น ที่ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังสามารถสวมใส่ได้ในทุกๆวันสำหรับฤดูกาลในการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ Wilson นั้นได้อิงตาม The Four Grand Slam Tournament รายการที่ทรงเกียรติที่สุดในการแข่งขันเทนนิสอาชีพ เพื่อให้แฟนๆ ได้รอคอยชมคอลเลกชันล่าสุดพร้อมติดตามการแข่งขันได้อย่างใกล้ชิดค่ะ ภายในงานเปิดตัวร้านคอนเซปต์ใหม่ครั้งนี้มีศิลปินดาราวัยรุ่นให้เกียรติเข้าร่วมงานค่ะ อย่างฮาร์ทชุติวัฒน์จันเคน จินวุคคิม สองหนุ่มจากวง But Because of You I Shine รวมถึงจูเน่เพลินพิชชา ที่เป็นตัวแทนของคน gen ใหม่มาร่วมสวมใส่ชุดคอลเลกชันเสื้อผ้ากีฬาของ Wilson ที่ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความชอบและแฟชั่น สไตล์ของแต่ละคนได้อย่างลงตัวค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้เหมือนมาเขาเปิดช็อปแล้วเราก็ได้มาเดินใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าเหมือนแบบแต่ละอย่างที่เราเห็นในร้านเราก็จะแบบคุ้นเคยกับมันเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กเราก็โตมากับแบบ outdoor activities ก็พวกกีฬาต่างๆ และรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเห็นได้แบบประในชีวิตประจำในแบบรอบข้างเราได้บ่อยๆอะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็แบบเป็นสิ่งของที่เราเห็นมาตลอดอะไร
ใช่ แล้วก็คอนเซปต์ของเขาคือ Store Store สามร้อยหกสิบ ด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออคอนเซปต์เขาเนี่ยที่บอกว่าจะให้เห็น Wilson ในทุกๆ รอบด้าน เห็นรอบด้านก็รู้สึกว่าเออเป็นไอคอนเซปต์ที่เจ๋งดี จริง ๆ รู้สึกว่าเสื้อผ้าเขาก็ใส่ใส่ได้แบบไม่ใช่แค่ไปเล่นกีฬาอย่างเดียวด้วย รู้สึกว่าเออสามารถแบบเอามา mix and match แล้วเป็นแฟชั่นได้ด้วยใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเอาที่อยากได้ตอนนี้เลยมองเร็วๆเลยนะฮะอยากได้กระเป๋า
เป็นแฟชั่น อ่ะทำไมอ่ะ
อา
กระเป๋าไอ้ที่วางอยู่ตรงนั้นเลยอะที่กระเป๋าแบบใส่ไม้ใส่ใส่อุปกรณ์กีฬาอะไรเงี้ยใหญ่ๆรู้สึกว่าเออปกติสมมติว่าเวลาฮาร์ทออกไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยฮาร์ทก็ต้องมีกระเป๋าหลายใบใส่นู่นใส่นี่ใส่รองเท้าใส่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออกระเป๋าใบนั้นอาจจะเหมาะกับฮาร์ทใช่ครับรู้สึกว่าเออก็ประมาณนึงแต่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเออเราสมมติเราจะทำอะไรก็รู้สึกว่าอยากได้อุปกรณ์ที่ที่ที่ดีที่แบบที่สามารถแบบส่งเสริมการแบบออกกำลังกายของเราอะไรเงี้ยใช่
ใบใหญ่ๆอ่ะ ขนาดนั้นมะ สมบูรณ์แบบ
โดยเพราะผมแบบชอบแบบชุดแบบอะไรแบบนี้อะครับที่แบบดูใส่สบายๆแต่ว่าก็ดูดีเหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนมีพวกหมวกอะไรอย่างงี้ที่รู้สึกว่าใส่ในชีวิตประจำแล้วน่าจะแบบน่ารักมาก
จริงๆผมว่าจินจบจากอีเวนต์นี้ไปน่าจะได้ครับว่าจินน่าจะได้ไม้เทนนิสกลับบ้าน
อ่า
ใช่
เพราะเห็นจินพูดว่าอยากอยากได้ไม้เทนนิส
อ่า
ใช่
ใช่
จริงเหรอทำไมถูกไหม
ใช่ครับผมอยากได้ไม้เทนนิสเพราะว่าอยากแบบเหมือนพอมางานเนี้ยรู้สึกว่าอยากเป็นคนเล่นเทนนิสเป็นแล้วก็อยากตีให้เป็นแบบจริงจังก็เลยแบบว่าจะซื้อไม้เทนนิสกลับไปแต่ว่าอาจจะต้องซื้อหลายๆไม้หน่อยเพราะว่า
เผื่อพังเหรอ
ไม่เพราะว่า ซื้อไปอันเดียวน่าเล่นคนเดียวไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ
จะได้แบบว่าเอาไปแบ่งเพื่อนใช่
อ๋อเพื่อนไม่มีไม้เออ
อ๋อก็คือซื้อไปให้เพื่อนเล่นเรามีให้ยืม
ใช่ครับ
ได้เลยซื้อให้พี่ด้วย
ได้อะ
<laughs>
มาด้วยกันนะงานเนี้ย
คือฮาก็ฮาไม่ได้เล่นเทนนิสเป็นขนาดนั้นก็จริงๆเราอาจจะพอๆกันด้วยซ้ำเพราะว่าฮาก็เคยเล่นเทนนิสแค่แบบไม่กี่ครั้งเหมือนกันก็รู้สึกว่าก็อาจจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันไม่น่าจะแบบสอนสอนกินได้
ตอนนี้มันแบบเราเลือกสิ่งของไปหมดแล้วแบบกระเป๋าแต่ว่า
อ่า
ก็ซื้อไม้เทนนิสให้เหมือนกันแล้วกัน
อ่า
เราจะได้เล่นด้วยกันครับ
ที่ผมก็อยากได้ไม้เทนนิสแน่นอนอยู่แล้วผมผมว่าผมต้องเอากลับไปแน่นอน
เออ เออ
อย่างน้อยๆเนี่ยไม้หนึ่งแน่นอน
ใช่
ต้องมีแน่นอนเพราะ
ต้องมีแน่นอนครับ
ใช่
ว่าเสื้อกีฬาหน้าที่บ้านน่าจะมีอยู่แล้ว
ใช่แต่จริงๆเสื้อก็ดูเล็งๆไว้เหมือนกันครับก็ครับก็ฝากทุกคนนะครับถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์กีฬาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเทนนิสเนี่ยก็สามารถมาที่ Wilson ได้นะครับผม ก็มีทุกอย่างที่
ต้องการอะ
คิดคิดว่าต้องการแบบอยู่ในนี้หมดแล้วใช่ถ้าเกิดแบบพูดถึงเทนนิสก็แบบมีทุกอย่างแน่นอน
แล้วก็มันใช้ได้สะดวกด้วยครับ แล้วก็มันก็แบบว่ามีความเท่อยู่ในตัวด้วยครับ รู้สึกว่าแบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยเห็น Wilson มาก่อน แบบว่าความเป็น Trend ของ Wilson จะแบบมีอยู่ตลอด แล้วก็มันก็จะออกมาได้เท่และมีความแฟชั่นด้วยครับ
ใช่ใช่
ก็ทุกคนลองมารับชมดูด้วยครับ
ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับทาง Wilson ค่ะ ก็ ดีใจมากๆ เพราะว่าช่วงเนี้ย Trend เทนนิสมันเหมือนมันกลับมาเนาะ เห็นหลายๆคนก็เริ่มกลับมาเล่นเทนนิสเยอะขึ้น แล้วก็ตัวนี้เองก็คือเคยเล่นตอนเด็ก แล้วก็กำลังกลับมาเหมือนกัน เพราะเห็นหลายคนเล่นใช่ใช่ return สู่สนามแล้วก็
Return เหรอ เออ อ่า
ดีใจมากค่ะ วันนี้ได้มางาน Wilson ก็ได้อัปเดตแบบตัว Product อะไรเงี้ย ซึ่งเมื่อก่อนคือถ้าเคยเห็นนะหนูว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตั้งแต่เขาอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วเนาะ Wilson นะหนูก็คือใช้ตั้งแต่เด็กแต่ว่าวันนี้มันเหมือนมันแฟชั่นขึ้น มันเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบยิ่งเห็นเสื้อผ้าสวยๆแล้วอยากเล่นเทนนิสเลยใช่ใช่ค่ะหนูว่าตอนนี้เป็น
เออรู้สึกไงบ้างวันไหนก็ได้
Trend แบบมาสักพักแล้วเนาะ Trend แบบเรื่องสุขภาพเรื่อง well-being แบบ เอ่อแฟชั่นของการเอาเสื้อผ้าที่ไปออกกำลังกายมาใส่ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทนนิสมันเป็นแบบโดยเฉพาะของผู้หญิงมันจะเป็น tennis skirt ก็เป็นอะไรที่
เออเออคล้ายๆป้าบอมเชียร์เนี่ยเหรอ
เออใช่ๆๆจะมีความเป็นแบบ
เออ
mini skirt ที่ใส่สบายแล้วก็ชอบที่แบบหนูว่าผู้หญิงทุกคนจะชอบสิ่งนี้ที่ที่มันมีซับในอะค่ะ
อ่า safe ด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ safe ด้วยแล้วก็แบบสะดวกดีอะค่ะนั่นสิคะอันนี้ต้องถามต้องถามเทรนเนอร์เพราะหนูก็ก็คือให้คนมาสอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้จริงจังเลย
จริงจังเพราะว่า ไม่รู้เวลาหนูเป็นคนเวลาเริ่มอะไรก็อยากจะเริ่มแบบที่มันฟอร์มมันถูกเพราะเวลาฟอร์มผิดเริ่มด้วยฟอร์มมันผิดปุ๊บมันจะแก้ยาก
มันจะจำในสิ่งนั้นไป
ใช่ ใช่ๆก็เลยก็เลยแบบว่า อาจจะต้องนิดนึงรื้อฟื้นแต่ว่าช่วงนี้ก็อินออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะก็หากิจกรรมลองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูหนูเล่นแบดอยู่แล้วค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมถือว่ามัน อ๋อ
แต่มันจะเป็นคนละ feel กัน
ความหนักของแบบ
ความหนักคนละอย่างใช่อะแต่เทนนิสมันมันก็จะคนละ feel กับแบดเนาะแบดมันจะมีความมันก็จะใช้ทักษะคล้ายๆกัน
อ่าแต่ว่ามันจะต้องไปทั้งตัวเพราะว่าไม้มันก็หนักมันก็ต้องรับแรงกระแทก
ใช่เทนนิสมันหนูว่ามันต้องใช้แบบความแข็งแรงของของกล้ามเนื้อช่วงช่วงแขนช่วงช่วง upper เยอะแล้วก็มันมันดูระมันเอาจริงมันกีฬาที่ระบายอารมณ์ดีนะหนูว่า
หมายถึงว่าฟาดหวดเหรอ
ใช่มันแบบมันได้ลงแรงแบบ
มันไม่เคยรับความมาหวด
ไม่หรอกหนูว่าหลักหลักๆคือหนูว่า เริ่มแรกมันก็จะครูเขาจะให้ฝึกเรื่อง footwork
เออ
คือ เท้าการเดินเดินคอร์ดอะค่ะ
อ๋อจังหวะให้ตรงล็อก
ใช่ใช่มันช่วงแรกมันจะเหนื่อยเดินคอร์ดมันต้องแบบมีความ มีความ
มันวอร์มร่างกายเหรอวอร์มให้มันไปเพื่อให้รู้ว่าจังหวะมัน
ใช่ค่ะ เพราะเอาจริงๆมันเทนนิสมันเป็นอะไรที่มันเคลื่อนตัวเยอะมากมันข้ามคอร์ดแบบ มหาศาล <laughs> ก็ก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงแต่ว่าเอาจริงหนูว่ามันสนุกดีนะยิ่งถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วงช่วงแรกก็แบบสนุกสนุกตลกตลกดีค่ะ
จริงๆมันมียังไงโค้ชบอกไหมว่า
<laughs> มันก็มีก็มีก็มี
หนูจะต้องหลบองศาให้ได้เพราะว่าหน้าเราก็ต้องใช้หากินนะ
แล้วก็แบบบุ๊บบุ๊บอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไม่ไม่หรอก
เขาใช่ตอนนั้น เราเป็นผู้หญิงเราต้องสวย
ไม่จริงไม่จริงหนูโดนหัวไปแล้วเหมือนกันค่ะใช่ใช่แต่ว่า
จริงเหรอ
ก็ก็ ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกตลกตลกใช่หนูว่าส่วนตัวหนูนะ
อ่ะพี่ถามระหว่างลูก
เรา full option อยู่แล้ว
อ่า
เราก็อย่างที่รู้ๆกันคือเน่ก็ชอบแต่งตัวเนาะแล้วก็ enjoy กับการแบบได้ลองหลายๆสไตล์แล้วก็อย่างวงการแต่ละวงการมันก็จะต้องมีแบบเราก็ศึกษาอย่างเทนนิสแน่นอนมันต้องมี Wilson อยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็คิดเหมือนกันว่าเนี่ยพอเริ่มเทนนิสแล้วเราก็เริ่มเข้าช็อปเราก็เล็งแล้วว่าเราต้องมี item ไหนบ้าง
เออ
แล้วมันก็เป็นในเรื่องของทั้งฟังก์ชันแล้วก็แฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกชุดกีฬามันก็จะนิดนึงอ่ะมันก็ต้องมีความแบบสลับสับเปลี่ยนโทนสีอะไรอย่างเงี้ย
เออ บานปลายมั้ยบานปลายมั้ย
อู้ไม่เหลือ <chuckles>
เพราะว่าหนูไม่ได้เล่นแค่เทนนิสอย่างเดียวนี่หนูกำลังอินกีฬา
ใช่ค่ะ หนูไปทุกอันเลยแบตหนูก็เต็มที่เหมือนกัน รองเท้ามันก็ต้องเป็นแบบรุ่นที่มันอะไรอย่างเงี้ย ไม้ก็ต้องแบบรุ่นพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องมีความแบบ คืออันนี้ส่วนตัวหนูนะ ส่วนตัวหนูรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งใน inspiration เป็น motivation แบบมันเป็นแรงผลักดันในการที่เราจะ
เป็นแรงใจในการที่เราไปออกกำลังกายฮึกเหิม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่เหมือนที่ผู้หญิงหลายๆคนเป็นคือการใส่ชุดออกกำลังกายที่เรามั่นใจกับมันอะมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วนะ
เหมือนว่าได้ออกกำลังกายแล้วทั้งที่ยังไม่ได้เดินออกจากห้อง
ใช่ค่ะ เอาจริงคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายแบบแค่ลุกขึ้นมาใส่ชุดแล้วออกจากบ้านได้เนี่ย
เออ
เก่งแล้วนะ หนูก็บอกตัวเองอย่างนั้นเหมือนช่วงแรกก็บอกตัวเองทำแค่นั้นก็เก่งแล้ว
เออ
แล้วก็วันถัดไปก็ค่อยๆเริ่มขึ้นไปเรื่อยอะเข้ายิมลองเดินสักสิบนาทีซิอะไรอย่างเงี้ยลองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
จุดเริ่มต้นเนี่ยหนูว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนาะการออกกำลังกายมันคือหนึ่งในสิ่งที่แบบ การสร้างความมั่นใจกับตัวเองอะ
อืมอืม
ดังนั้นเราไม่ควรจะต้องแบบไปด้วยความรู้สึกว่าโหสภาพแบบมอมมอมหรือไปในแบบเนาะการแบบเลือกเสื้อผ้าหรือว่าการหา item อะไรที่มันเหมาะกับเราในการเริ่มต้นกิจกรรมพวกเนี้ยหนูว่าสำคัญสำหรับต่อใจนะ
จริงๆการ